มีภารกิจด่วนไปเชียงใหม่กันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะไปทำคอนเทนต์อะไรที่เชียงใหม่ นี่มาได้พระจังหวัดนนท์ ก็ได้พระสัตหีบกลับไปเฉยเลย พระเขา แท้เยอะนะนะแต่ว่า วันนี้เวลาเราน้อย มานั่งคัดพระย่อยก็กลัวจะไม่ทัน มาเชียงใหม่นะซื้อซื้อพระสกุลลำพูนไปเลย
ไม่มีผิดหวังเนี่ย
แม่ ผมเรียวๆเลยที่ในเซฟผมมันมีเยอะมีหลายองค์แต่องค์เนี้ยผมเช่ามาได้ในราคา สองพัน บาท
ก่อนจะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ก็ คลิปนี้คลิปเฉพาะกิจเปิดในรถ มา หลายเทปแล้ววันนี้เปิดบนเครื่องบินมั่งมีภารกิจด่วนไปเชียงใหม่กันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะไปทำคอนเทนต์อะไรที่เชียงใหม่ นะครับจะมีอะไรน่าติดตามน่าสนใจที่เชียงใหม่ไหมเดี๋ยวตามไปดูกันนี้ขอขึ้นเครื่องก่อน เอาละครับก็เมื่อคืนนี้เรามีภารกิจเร่งด่วนบินกันมาตอนสองทุ่มก็มาเชียงใหม่มาทำธุระนะครับก็ทำธุระเสร็จเรียบร้อยตอนนี้เราอยู่กันตรงนี้ประตูท่าแพคือวันนี้ผมมาไม่มีใครรู้เลยแม้กระทั่งพี่โทนข้างบ้านผมก็ยังไม่รู้เลยไม่มีใครรู้เลยว่าผมมาเดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปเดินทางไปสนามพระแต่ประเด็นคือวันนี้เขาไม่ได้มีนัดเขามีนัดกันวันศุกร์ที่เรากำลังจะไปกันก็คือตลาดทิพเนตรแต่เดี๋ยววันนี้เห็นพี่ๆเขาบอกว่าตลาดที่เนี่ยเป็นตลาดสายประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงนี่ก็ประมาณสิบเอ็ดโมงแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะได้ทำคอนเทนต์ไหมหรือจะได้มีอะไรให้ซื้อไหมเดี๋ยวตามไปดูกันไป ครับครับใช่ไหมเนี่ยเอ้ยน่าน่าจะใช่เว้ย โหพี่ผมไม่ได้มาสิบกว่าปีอ่ะ เดี๋ยวลองไปดูกัน ไม่ได้มาสิบกว่าปีตอนก่อนที่ผมมาตรงนี้เขากางเต็นท์เป็นแผงพระ
สมผลนะครับ
ครับพอแผงพระเขาเยอะเหมือนกัน
ดูได้ครับ
ครับ องค์ขอชมองค์นี้หน่อยครับ เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สองพันนะ
อ่าโอเค แล้วองค์นี้ล่ะครับเท่าไหร่ครับ
อันนี้องค์ละสามร้อย
สามองค์ห้าร้อยได้ไหมครับ
จัดไป
แล้วองค์นี้
ตรงนี้เอาไปพันนะ
เฮ้ยพระพี่เขาแท้ๆทั้งนั้นเลยเนี่ย อ่าเท่าไหร่ครับพี่ช็อปเลยแล้วกันนะพี่นะ
ได้ได้ได้แล้วก็ค่อยว่ากัน
ได้ องค์นี้ล่ะครับ
ตรงนี้ไปพันห้า
อ้าวเนี่ยอันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้ตีไว้ห้าพันนะ
จันลอยพี่ครับอันนี้ล่ะครับ
เอาไปเท่ากันนะสี่ห้า
องค์ละพันแล้วกันนะพี่ สามองค์เอาอย่างนี้นะองค์นี้สองพันใช่ไหมจ๊ะ
จ้ะ
สามองค์เนี่ยสามพันเป็นห้าพัน
อ่า
แล้วองค์นี้เท่าไหร่ครับ
พัน เอาไปแปดร้อย
อ่าไม่เป็นไรพันหนึ่งอะนะ
อ่า
แล้วก็นี่ห้าร้อยไปพันห้า หกพันห้า นะ โอเค อี พี นี้ เฉพาะกิจเพราะว่า ผมจะขึ้นเครื่องตอนเที่ยงครึ่งมาที่นี่ดีอย่างไม่ค่อยมีใครรู้จักเรา ซื้อได้สบายๆโอนได้ใช่ไหมครับ
ไทยพาณิชย์ครับ
ผมมาเฉพาะกิจเลยมาเมื่อคืนนี้แล้วก็กลับเลยเนี่ยจริงๆผมอยากช็อปอีกนะแต่ว่าเวลาไม่ทันเดี๋ยวผมลองไปเดินดูก่อนถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยวผมวนมาอีกรอบหนึ่ง
ได้ครับ
ผมว่าน้าต้องมีทีเด็ดซุกซ่อนอยู่แน่เลขที่บัญชีอะไรครับ หกพันห้าร้อย นะครับ
ครับผม
ผมชื่ออ้วนนะนะอ้วนพระรามห้า นี่มาได้พระจังหวัดนนท์ ก็ได้พระสัตหีบกลับไปเฉยเลย ขอบคุณครับพี่ ไป พระเขา แท้เยอะนะนะแต่ว่า วันนี้เวลาเราน้อย มานั่งขัดพระย่อยก็กลัวจะไม่ทัน ก็เลยเดี๋ยวลองดูเน้นหลักๆซื้อไปเลยดีกว่า ซื้อ ครับสวัสดีครับ
มาไกลเลย
มาเฉพาะกิจมาเมื่อคืนแล้วก็กลับเที่ยงนี้เลยก็เลยแวะมา ดู เออไม่เมื่อกี้เห็นเห็นโทรถามพวกพี่ๆเขาเขาบอกว่าตลาดเขาสิบโมง มันไม่เหมือนในกรุงเทพได้ของไหมครับ
ไม่ได้เลย
เออนี่ผมผมยังได้ซื้อเลยนะเมื่อกี้นี้แต่เป็นพระบ้านผมไหม
ได้เลย
พวกวัดสะพานสูงพวกอะไรอย่างเงี้ยฮะ เมื่อกี้มี มีแท้ๆเยอะเลยแต่ว่าเวลามันน้อยขี้เกียจไปยืนคัดก็เลยกะว่าเดี๋ยวเดินไปดู ร้านตามนี้หน่อย โอเค <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับ ไป ครับ สวัสดีครับ
ผมดูใน ยูทูบ พี่อยู่
เฮ้ยโหจริงไหมครับ
ครับพี่ อ๋อ ตอนนี้มาเดินเชียงใหม่แล้วพี่
โห พอดีเมื่อคืนมาทำธุระแล้วก็ กลับเครื่องขึ้นเครื่องตอนเที่ยงสี่สิบห้าก็เลยแวะมาแวบนึงก่อนไม่ได้บอกใครไม่มีใครรู้เลย นี่อะไรฮะ
พระสิงห์นะครับพี่
อย่างนี้เท่าไหร่ครับ
เอาพันเจ็ดอะครับพี่
พระสิงห์นี่เก้าหกใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเท่าไหร่พันห้าแล้วกัน
ขอร้อยหนึ่งพี่
อ่าจัดไป
ครับ
วางไว้ก่อนนะนี่พันหก
ครับ
สองพันแล้วกันได้ไหม
ผมเอาทุนมาสามพันนะพี่
รอ
ใช่เอากำไรละสองร้อย
อ่ะจัดไป
ครับ
มาแล้วอันนี้สี่มุมเมือง
ครับ
อย่างนี้เท่าไหร่ครับ
เอาคู่นี้หกสิบอะพี่อันนี้มีสามโค้ด
อืมห้าสิบได้ไหมฮะ
ครับ ผมซื้อมาห้าสิบแปดนะพี่
อ่าจัดไป
ครับ
เชื่อนะเนี่ยไม่รู้เขาหลอกเราเปล่า อ่ะพี่เท่าไหร่ครับพี่
อันนี้หกสิบ
โอ้ครับ
โอ้โหพระพี่เขาเพียบเลย พระคงเหรอฮะ
ไอ้ยักษ์สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออมา ปู่ทวดเท่าไหร่ครับพี่
ทวด
บัวรอบ
บัวรอบก้นลายเซ็น สามแสนนะครับ
อืม
ตลับเพชร
อืมแต่ดูง่ายแน่นอน พี่ละทาเวศนี่เหรอครับ
ท้าวเวทอ่าอันนี้เป็นของวัดสุทัศน์พิมพ์หน้าคนปีแปดสี่
อ๋อ
ครับ
หน้าคนเขา
ใช่ใช่
จะนิยมเท่าบัวเม็ดอะไรไม่ได้นะพี่นะ
ใช่ใช่ผมแม่จะนิยมเจ้าของ
โอ้พี่นี่โปรโมทร้านให้พี่เขาด้วย พี่เอสเชียงใหม่
ครับ
พระแท้เพียบเลย พี่แล้วอย่างนี้อะครับ ปิดตา
อันไหน ปิดตา
นั่นแหละ
<coughs> วัดทองเนื้อไม่กระพัด
อืม
ครับ
อย่างนี้เท่าไหร่ครับพี่
สองหมื่นครับ ดูง่ายดิ
อืม แท้แน่นอน
ครับอ่าใช่ใช่อันนี้อันนี้ปิดปิดตาปิลัน
ในตะเกินเหล็ก
นี่เพิ่งได้มาเอามาจากบ้าน เอาลงยกลงไปจากหิ้งนะเขาเรียกไปซื้อผ้าที่บ้านแล้วเอามาลองดูมีผ้าอะไรบ้าง
อ๋อ ปิดรัน
ครับ น้องชอบเล่นสายไหน
เล่นมั่วเลยครับพี่
เล่นมั่วไปเลยนะ เล่นทุกสาย
ใช่ พี่แล้วไม่กระพัดเนี่ยฮะ
ในประทัดอันนี้เป็นไอ้พิมพ์กีบบัวกบุญพิมพ์นี้น่าจะแพงแต่เป็นผ้าที่
ปู่บุญ ไม่แพงพระโรงงานนะพี่นะ
เป็นการสร้างเยอะเนาะก็เลยราคายัง
อย่างนี้เท่าไหร่ครับพี่
สามพันครับ ถ้าเป็นพิมพ์อื่นนะต้องมีหลายๆหมื่นเป็นแสนพิมพ์รูปพิมพ์อะไรพวกนั้น
ใช่ พี่เราพ่อปานเนี่ยฮะ
ก็ พอปานไม่ค่อยสวยอันนี้เป็นพิมพ์ไก่
ชอบหลวงปู่แหวนรุ่นไหนครับ
โอ้โห
ไก่หางสามเส้นพิมพ์ลึกแต่สภาพก็อย่างว่าเยินเหมือนกัน
อืม ช้ำเลยนะพี่
ใช่ครับช้ำหน่อย
อย่างนี้เท่าไหร่ครับพี่
สามหมื่นห้า
โอ้มันเยินเหรอครับพี่ยี่ยี่
ครับแต่ผงยังมี
ยี่สิบกว่านะพี่
เออผงผงยังมีเดี๋ยว
ยี่ยี่ห้าได้ไหมพี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกัน
อ่า
<laughs> เดี๋ยวดูดูหลายๆองค์เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยคุยทีเดียวก็ได้ไม่รู้ครับ
อ่าได้ แล้วอย่างพระรอดอย่างเงี้ยฮะ กล่องเนี่ยเท่าไหร่ฮะ
อันนี้เป็นพระรอดปีหนึ่งแปดองค์
ที่ว่าพุทธคยาใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
อย่างนี้องค์เท่าไหร่พี่
องค์ละสองพันนะครับ
อืม
เอาก็เอาไว้ใช้แทนกันได้นะพูดถึงนะ
พันห้าได้ไหมพี่
อืมเดี๋ยว
สามองค์เลยพี่มา
เออเออเดี๋ยว
ปิดบินไปก่อนเลยพี่
ไหนเอาไหน
เนี่ยเนี่ยพี่เอากล่องเดิมเลยพี่
เอากล่องกล่องเดิมจากวัดเลย
พันห้าแล้วพี่นะ
โอเคโอเคได้ได้ครับ
พี่อันนี้ยี่ห้าแล้วกันพี่
ได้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 ครับครับผม
สี่สิบห้ากับยี่ห้า
ครับผมครับผม
นี่วัดนู้นนี่ วัดนกเนี่ยพี่ใช่ไหมนางกวัก
วัดวัดนกอ่างทองมันไม่ค่อยแพงอืมไม่ไม่ค่อยแพงพิมพ์นี้
มันจะดูยากหน่อยไหมพี่ ตรงนี้จะดูยากหน่อยนะพี่นะ
ใช่ใช่ภาพมันล้างล้างมัน
ใช่ใช่
ครับผม เนี่ยพ่อปลาไหนพิมพ์พิมพ์ลึกผงเต็มเลยเห็นไหมผงผงเดิมด้วย
ยี่ห้าแล้วกันนะพี่ มันช้ำหมดเลย
อ้าวไปไปได้ไป
จัดไป
อ่าจบง่าย
ยี่ห้าเป็นกับเจ็ดพัน
ๆอ่าสามสิบสอง
สามสิบสองโอเค โหพี่เขาก็หลากหลายด้วยนี่ใต้ก็มีนะ
อืม
เหนือใต้
ครับใช่
อย่างนี้เท่าไหร่ครับพี่
เอาเจ็ดพันแล้วกันแบ่งกันนะ อืม
สี่พันได้ไหมพี่
เอาไปห้าพันห้าพันจบ
อ่า จัดไป
ไม่อ่าไม่ไม่มีขาดทุนหรอก
นี่ สามหมื่นสองกับห้าพัน
สามหมื่นเจ็ด
สามหมื่นเจ็ดมามาเอาแค่นี้แล้วกันครับพี่
ครับผม ครับครับครับ
เท่าไหร่ครับพี่
สามสิบเจ็ดนะ
สามสิบเจ็ด
ครับ
พี่แล้วอย่างพระคงองค์นี้ฮะ เฮ้ยมาเหนือแล้วซื้อพระคงกลับไปสักองค์นี่
อืมพระคงจูเจ้าเปิดเท่าไหร่ดี
เอากระชับหน่อยนะพี่
หมื่นสามเออหมื่นสาม
โอ้พอดีเลยดิพี่ทั้งนั้น
รอดรอดรอดยังไงก็มีกินขายหมื่นห้าเร็ว
เพิ่งได้มาโอเค
ขายหมื่นห้าเร็ว
พี่อันนี้ องค์นี้ชุดนี้สามหมื่นเจ็ดใช่ไหมพี่
ๆใช่ครับใช่ครับ
พี่คู่นี้หมื่นสามได้ไหมพี่
เอาไปไปแบ่งไปแบ่งไปอย่าไปซีเรียสอืมอย่าซีเรียสอย่าไป
นะจัดไปพี่นะนี่อ่า ได้เลยขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวเจ้านี้เจ้านี้เช็คบิลข้าวโทรศัพท์
ซื้อง่ายๆจะได้ขายง่ายๆครับครับ
มาเชียงใหม่นะซื้อซื้อพระสกุลลำพูนไปเลย
ไม่
ไม่มีผิดหวังเนี่ยคือผ้าผ้าพันปีอะอายุมันเป็นพันปี
แม่ โอเคผมโอนเงินนะครับพี่
ได้ครับได้ครับ
ฮะฮะคนเราถ้ามีความรู้เราซื้อได้ทุกที่นะพี่นะไม่ว่าจะแผงจรจะตู้ใหญ่จะอะไรอยู่ที่มุมทางขายกันอย่างเดียวนะพี่นะ
คือได้ทุกที่เราไปเดินเดินเดินที่ไหนก็ได้ ต้อง
นี่แล้วร้านนี้คุณภาพด้วยมาที่พระเนตรต้องนึกถึงร้านพี่
เชียงใหม่
พีเอส เชียงใหม่ห้าหมื่นนะพี่นะ
ครับผม
ชุดนี้เท่าไหร่ครับ โอ้ย
ชุดนี้หมื่นกับแปดร้อยครับพี่
หมื่นกับแปดร้อยจะต่อเขาก็ไม่ได้แล้วเมื่อกี้เขากำไรน้อยจัดไป เลขที่บัญชีอะไรครับ
หนึ่งศูนย์เจ็ดครับพี่
กสิกรใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าหนึ่งหมื่นแปดร้อย ณัฐพร
เสนาครับ
ครับโอนไปแล้วครับขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับพี่วันครับ ครับ
พี่ขอบคุณครับ
ครับผม
เมื่อกี้ผมโอนไปให้พี่แล้วนะแต่นี้ผมขออนุญาตเป็นเจ้าของแล้วนะพี่นะ
ได้ได้ได้โอเค
ครับ
โอเค
ครับผมครับผม
นี่ครับพี่อ้วนครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ก็ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาที่นี่ได้นะ
ครับ
ที่ตลาดทิพย์เนตรเขามีนัดทุกวันเลยนะครับพี่นี่โปรโมทหน่อย
วันอังคารกับวันศุกร์สองวัน
นี่วันอังคารกับวันศุกร์แต่คนจะเยอะวัน
วันอังคาร
อังคารจะเยอะกว่าใช่ไหม
ใช่ จะมีหลากหลายพวกเซียนเดินสายอะไรก็จะมากันที่นี่
อ่า เออ ทางเสือผ่านเลยนะพี่ที่นี่นะ
ถูกต้องถูกต้อง
เป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆรุ่นใหม่แล้วกันเพราะว่าอย่างเมื่อกี้ผมซื้อปิดตาวัดสะพานสูงรุ่นร้อยปี
อ่า
นนนนบุรีเล่นกันประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น เราก็ซื้อเขาได้
อืม
สองพัน
เออก็ยังดี
แต่ทีนี้ ทีนี้เวลาเราทำคอนเทนต์เราลงสนามเนี่ย ก็จะมีพวกบูลลี่ว่าเฮ้ยคุณรู้ว่าขายได้หมื่นทำไมคุณไม่ซื้อเขา เจ็ดพัน ล่ะ หกพัน ล่ะอะไรเงี้ยคือเราจะบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นความรู้ความสามารถ
ใช่มันเป็นค่าวิชา
ใช่
ของค่าวิชาเพราะว่ากว่าเราจะซื้อได้ราคาเนี้ยเขาไม่รู้หรอกเราเราโดนเก๊อะไรไปบ้าง
ของเรา อ้วนเคยโดนเก๊หรือเปล่าก่อนก่อนก่อนที่จะมาดูขาดดูเป็นเราโดนเก๊มาเท่าไหร่
โอ้โหจะเหลืออะไร จะเหลือใช่ไหมพี่
ค่าวิชาเราเท่าไหร่เออ
ใช่คืออย่างเงี้ยก็จะมีคนมาบูลลี่แต่ว่า
ไม่ไม่ไม่
เพื่อนๆน้องๆก็คนรุ่นใหม่ๆก็เข้าใจว่าเฮ้ยบางทีเขาอาจจะดูแล้วเป็นแรงผลักดันบ้าง
อะไรไปตาม อืม
ถามความรู้ความสำเร็จจากพวกพี่ๆเขาบ้าง
ใช่
บางทีก็ให้พวกพี่ๆเขาเล่าถ่ายทอดบ้างเฮ้ยว่ากว่าเราจะเป็นกว่าเราจะอะไรมาเนี่ยมัน
ใช่
มันโดนมาเท่าไหร่อะนะมันมันไม่ได้แบบเฮ้ยอยู่ดีๆผมจะซื้อมาแล้วขายเลย หนึ่งโดนเก๊กว่าจะดูเป็นกว่าจะเป็นที่ยอมรับกว่าคนจะเชื่อถือเราเนี่ยพี่นะโหด
กว่าเราจะดูเป็นนะเออ คือเราจ่ายให้น้องมาสองพันน้องก็ใช้ตังค์ได้เลยนะแต่ผมไปขายหมื่นหนึ่งผมต้องต้องรับประกันลูกค้าเฮ้ยอ้วน
ใช่ ใช่แต่เราขาย ต้องรับประกันลูกค้าอ่าเนี่ยมันต่างกัน
จะใช้สตังค์แล้วเออเนี่ยซื้อไปหมดหมดเนี่ยล้านหนึ่งคือเดี๋ยวขอเคยขายคืนสักเจ็ดแสนเราก็ต้องรับผิดชอบเขาเนี่ยอันนี้คือ
อ่า ใช่ ใช่เนี่ยใช่ นี่นะนี่นี่คือสปิริต
ใช่เรา
สปิริตของเขาเรียกว่าเหตุการณ์เรื่องราวเหล่านี้มันจะแยกระหว่างพ่อค้าพระกับเซียนพระอาชีพออกจากกัน
ถูกต้องครับคนละคนละอย่างกันเลย
ก็ต้อง อดทนและใช้เวลาหน่อยนะพี่นะ
ใช่ใช่
อย่างจริงๆแล้วผมกับพี่เขาไม่ได้รู้จักกันนะแต่ผมมาเคยได้ยินชื่อพี่เขาอยู่แล้วเพราะผมมางานประกวดเชียงใหม่
อ๋อครับ
ประจำวันนี้มามีโอกาสแล้วก็ที่เนี่ยมันเป็น มันเป็นสนามพระที่ผมมาเชียงใหม่ครั้งแรกในชีวิตเลยนะพี่นะผมมางานประกวดพระที่เนี่ย
จริงดิ อ๋อตลาดเทพเนตรฝั่งนู้น
ตลาดทิพเนตร ปีห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
ประมาณสักหน้าหนาวพอดี
หน้าหนาวพอดี
น่าจะพฤศจิกาธันวาปีห้าหนึ่งอ่ะโอ้โหสิบสี่ปีไม่มี
ตอนนั้นไม่มีที่จอดรถรู้ไหมจอดจอดไปถึงโน่นตรงสุสานหายาเลย
นู่นเลย เนี่ยตรงตรงตรงเนี้ยเป็นกลางเต็นท์นะพี่ใช่ไหมตรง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 ไอ้ที่เขาจอดรถถนนรถในกลางเต็นท์
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่กลางเต็นท์จอดรถแล้วเดินไกลหน่อย
คือคือผมชอบมาต่างจังหวัดเพราะอย่างเงี้ยแหละครับพี่เรามาได้พระภาคกลาง
อืม
คือคือถ้าเกิดคนเอ่ออย่างเพื่อนๆดูอยู่อย่างเงี้ยครับพี่เล่นพระให้มันหลากหลายเนี่ยเราจะได้เปรียบ
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมอย่างสมมุติพี่ไปพี่คนเหนือ
ถูกต้อง ครับ
พี่ไปงานประกวดนครเนี้ยโอ้โหไปเจอพระเหนือไม่มีใครแย่งซื้อเลย
ใช่ ไม่มีครับ
ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดพี่เล่นพระหมดเฮ้ยเหนือเราก็ซื้อได้หลวงปู่ทวดพี่ก็ซื้อได้พระปิดตรงปิดตาเหรียญหล่ออะไรพี่ก็ซื้อได้เราเราก็จะได้เปรียบกว่าเขา
ไม่มี ใช่
รู้พระเยอะทางขายเยอะ
ใช่
ก็จะได้เปรียบกว่าเขานะพี่นะ
ใช่แต่ต้องค่อยๆพัฒนาไป
ต้องค่อยๆค่อยๆอย่าไปรีบอย่าไปเห็นเราทำกันได้เฮ้ยกูไปโดดบ้างเลยโอ้ยเจอแล้วสมเด็จแท้องค์หนึ่งไม่ใช่อย่างนั้นนะโอ้โหมันหายากนะ
จริงๆจริงๆผมผมผมเคยเจอนะนักสะสมรุ่นใหม่กำลังซื้อหนังสือกำลังซื้อกล้องพอ
ครับ อ่า
เริ่มเสร็จปุ๊บโอ้เอะอะไรก็ว่าระฆังนางพญาทั้งทั้งที่
โอ้ยนี่ เทียบหนังสือ
เทียบหนังสือ
ซื้อเลยเรียบร้อยหมดต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปทีละทีละสายอย่างอย่างบางทีตัวผมเองผมก็เล่นปิดตากับเครื่องรางมาก่อนแล้วก็ค่อยขยับมา
ใช่ อืม
เหรียญหล่อ ส
ตอนแรกเอาพูดพูดถึงเครื่องรางนะ
สมัยก่อนมันของแท้เยอะอะพี่
สมัยก่อน ใช่
ผมอยู่ในกลุ่มที่ดีด้วยพวก
อืมอันนี้ถูกต้อง
พวกกลุ่มพี่ๆสำคัญที่สุด
ครับ
สำคัญที่สุดคือคือ อยู่ในกลุ่มที่เขาเล่นพระแท้อันดับแรกนะพี่นะได้เห็นของแท้
อืมอืมอืม
แต่ถ้าเกิดมีมีมีความรู้ความชำนาญจริงแล้วเนี่ยพี่
สุโขทัยพวกเนี้ย อืม
อ่ะผมถามพี่อย่างพี่พี่ก็มีความรู้ทางทางด้านพระเหนืออยู่แล้ว
ครับ
อย่างเงี้ยผมถามพี่คำหนึ่งว่าพระคงลำพูนพี่สามารถดูตาเปล่าได้เลยไหมแปดสิบเปอร์เซ็นต์เอาอย่าเอาร้อยนะแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเรามีความรู้แล้วว่าแม่งน่าจะเก๊หรือน่าจะแท้ เราสามารถได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเพราะว่า
ได้ ดู
หนึ่งเพราะพี่เขาชำนาญเราเห็นเยอะ
ดูได้ดูได้ ดูได้ดูได้ไม่ยากใช่
นะ อ่ะพี่วันนี้ก็เวลาจำกัดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปเช็คอินกันไม่ทันวันนี้ก็ก็ภารกิจเขาเรียกว่าอะไรพี่ภารกิจไฟไหม้ฮะ
ได้ได้ได้โอเคโอเคเดี๋ยวไปเช็คอิน อืมไปไหม
ด่วนจีเลย
อืมได้ครับ
มาปุ๊บเดี๋ยวก็ขึ้นเครื่องก็อันนี้เราเราไม่ได้นัดพี่เขาก่อนแล้วก็ไม่ได้เตรียมกันเราก็ไม่ได้บอกใครเลยว่าผมมา
อืม ใช่ใช่ใช่
ก็มาเดินถ่ายบรรยากาศไปนิดหน่อยแล้วก็กลับก็วันนี้ขอบคุณพี่เอสเชียงใหม่นะฮะขอบคุณครับพี่ขอบคุณทุกคนเลยฮะก็ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาที่ตลาดทิพเนตรได้นะครับอ่ามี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 นัดทุกวันอังคารกับวันศุกร์
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผม วันศุกร์ใช่ครับ
นะครับแต่เดี๋ยวเร็วๆนี้โปรโมทให้พี่โจ๊กกันหน่อยวันนี้เราถ่ายกันเดือน กลางเดือนมิถุนารู้สึกว่าสิงหา
ครับเดือนสิง
น่าจะเดือนสิงหาจะมีงานประกวดพระที่เชียงใหม่นะครับพี่พี่พี่โจ๊กลำพูนจัดนะครับใครอยากจะมาเที่ยวก็มาได้แล้วก็ สิ้นปีไหมพี่สิ้นปีลำพูน
สิ้นปีจังหวัดลำพูนครับ
อ่าสิ้นปีจังหวัดลำพูนที่ที่ไหนฮะ
ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน
องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน
ครับ
มาเที่ยวมาดูพระมาส่งประกวดพระมาเดินรับเช่าพระกันได้อย่าลืมนะผมเคยได้แร่บางไผ่ที่
เชียงใหม่นะ
ที่ที่เชียงใหม่ไปองค์นึงหมื่นสี่ขายไปล้านกว่าบาท
เยี่ยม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 
นะอันนี้อย่าบูลลี่ผมเอาไปดูไว้เป็นแรงบันดาลใจกันอ่ะพี่วันนี้ผมไปก่อนพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับนะครับก็
ครับผม โชคดีครับโชคดีครับเดินทางปลอดภัยนะครับผม
เดินทางกลับมาถึงกรุงเทพแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้พระอะไรบ้างแล้วหน้าตาองค์พระเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะไป โอเคเอาแล้วนะครับก็ไล่ดูกันนี่ก็เป็นอ่าองค์นี้นะครับพี่ก็เป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอนนะครับอ่า ออกวัดโคนอนปีหนึ่งสี่ไม่ทันท่านแต่หลวงปู่โต๊ะเป็นประธานในพิธีเป็นเจ้าพิธีปลุกเสกก็ได้มาสามองค์ นะครับแล้วก็องค์นี้เป็นพระรอดนะครับพี่เป็นพระรอดนี่เดี๋ยวดูกล่องเดิมๆเลยนี่พระรอดปีหนึ่งแปดองค์นี้ก็หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกเช่นกันนะครับแล้วเกจิอาจารย์ปลุกเสกเยอะนะองค์นี้รู้สึกว่าน่าจะ เสกที่พุทธคยาหรือเปล่าใช่ไหมอ่านี่ไงเนี่ยพี่กล่องเขาเห็นไหม พุทธพิเศษเก้าพฤศจิกาหนึ่งแปดพุทธคยาก็ได้มาสามองค์นะครับอย่างนี้ก็องค์หนึ่งสองสามสี่พันบาทนะครับแล้วก็มีนี่ปิดตาปู่เอี่ยมวัดนางชีนะครับปิดตาปู่เอี่ยมวัดนางชีนี่แล้วก็ องค์นี้เป็นพระชัยสี่มุมเมืององค์นี้หนึ่งโค้ด ส่วนองค์นี้สามโค้ดนะครับอ่านี่เห็นไหมสามโค้ดก็จะแพงหน่อยส่วนองค์นี้นะครับเป็นพระรอดนะครับปีเก้าหกนะครับองค์นี้ส่วนองค์นี้ก็ปิดตาหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับนี่ได้มาสององค์ อ่าส่วนองค์นี้ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะครับ บล็อกนี้จะเป็นบล็อกพระศกจุดด้วยนะครับ ส่วนองค์นี้หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนี่อย่างนี้เป็นหมื่น นี่สวยเลยองค์นี้สวยเดิมเลยนะครับพี่อ่าองค์นี้นะครับเป็นหลวงพ่อลีวัดอโศการามเอาส่วนองค์นี้ผมยกให้เป็นพระเอกได้ไหม อ่าปิดตาร้อยปีหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง สองพัน บาทแชมป์เลยกรวบเลยนี่อย่างนี้นะส่วนตรงนี้ก็เป็นเหรียญหล่อนะครับโบราณ นะครับ สันนิษฐานจากพิมพ์แล้วเนี่ย พิมพ์เป็นหลวงพ่อโตวัดวิหารทองนะครับหลวงปู่สุขปลุกเสกอ่าส่วนองค์นี้เป็นพระคงลำพูนกุเก่า นะครับก็ยังน่ารักอยู่นะครับอ่าอย่างนี้น่าจะขายได้สองหมื่นกว่า ส่วนองค์นี้ก็เป็นหลวงพ่อปาน องค์นี้น่าจะเป็นไก่หางห้าเส้นผ่านการใช้มาแบบว่าผมดูแล้วนะน่าจะผ่านการทำน้ำมนต์มานะครับแช่ทำน้ำมนต์มาอะไรมาอย่างเงี้ยนะครับโอเคนะครับก็ อี พี นี้ก็จะประมาณนี้นะครับก็ ครบถ้วนกระบวนความนะครับโปรไฟไหม้นะครับเป็นคลิปทริปเร่งด่วนนะครับก็รวบรวมบรรยากาศนะครับต่างๆไว้ใน อี พี นี้แล้วนะครับยังไงก็แล้วแต่ หนึ่งเห็นเราเดินซื้อแล้ว ต่อรองแล้วพูดคุยแล้วเห็นพระหมดทุกอย่างแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับในช่องทางอ้วนพระรามห้า FC ทุกๆช่องทางไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Facebook Fanpage ทุกอย่างนะครับติดตามกันด้วยและเป็นกำลังใจให้กันทุกครั้งนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ไปแล้วสวัสดีนะครับ เอามาพี่ดูองค์นี้นี่นี่เช่ามา สองพัน พี่ชัดเจนเลยนะพี่นี่ผมเอา เจ็ดพัน อ่ะพี่เสริมสุขปิดนะครับพี่ชัดเจนอันนี้ผมไม่ไม่ว่ากันนะพี่นะเราไลฟ์ให้ดูเลยนี่นะพี่นะอ่าเข้ามาติดตามเพจอ้วนพระรามห้า FC ได้ ชัดเจนนะครับพี่ตรงประเด็นที่เราไม่มีเมคผมเรียวๆเลยพี่ในเซฟผมมันมีเยอะมีหลายองค์แต่องค์เนี้ยผมเช่ามาได้ในราคา สองพัน บาทที่ที่ตลาดทิพเนตรนะครับจังหวัดเชียงใหม่เพิ่งจะลงเครื่องมาเมื่อกี้นี้เองนะครับอันนี้คือผมไม่ได้อวดว่าผมได้กำไรเยอะมากน้อยจริงๆอ่ะหลายๆองค์กำไรผมก็อาจจะมากอาจจะน้อยกว่านี้ก็ได้แต่วันเนี้ยที่ผมถ่ายทอดให้ดูเนี่ยแล้วผมก็อัดคลิปไว้เนี่ยก็คือว่า จะได้เป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชม อี พี นี้ต่อๆไปนะครับจะได้มีแรงบันดาลใจกันว่าเฮ้ย เออเนี่ยเขาซื้อมาในราคา สองพัน จริงนะครับอ่าขายได้ในราคา เจ็ดพัน จริงได้กำไร ห้าพัน บาทจริงนะครับอะไรอย่างนี้ถ่ายทอดให้ดูอย่ามาบูลลี่ผมนะพี่แล้วผมชัดเจนตรงประเด็นนะเขาตีผม สองพัน ผมก็ไม่ได้ต่อเขานะผมก็ซื้อเขา สองพัน อันนี้เราเราทำให้ดูนะพี่นะว่าทุกๆอาชีพที่เรามีความรู้ความสามารถเนี่ยแล้วเราเอาความรู้ความสามารถของเราเนี่ยนะครับมาก่อทำให้เกิดประโยชน์ทุ่มเทกับเขานะครับทุ่มเทกับทุกๆสาขาอาชีพที่เราทำทุกอย่างอยู่ที่ฝีมืออยู่ที่ความรู้ความสามารถนะครับกว่าผมจะเป็นองค์เนี้ยผมก็โดนเก๊มาไม่รู้เท่าไหร่นะครับพี่ทุกอย่างที่โดนเก๊ไปเนี่ยมันแลกกับวิชาความรู้ที่เราได้เพิ่มขึ้นมานะครับเพิ่มกับตัวเองอ่ะโอเคพอนะครับพี่ให้เพื่อนๆใน YouTube ดูหน่อยนะครับว่านี่มีการซื้อขายกันอย่างอื่นยังมีอีกเยอะอันนี้ทำให้ดูตัวอย่างอ่ะ